สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบอีกแล้วกับ teacher นางค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ ค่ะคำเป็นคำตายไม่ง่ายไม่ยากเลยนะคะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ คำเป็นคำตายดูง่ายไม่ยากค่ะ นักเรียนร่วมกันอ่านพระบรมราโชวาทแล้วสังเกตคำที่เป็นตัวอักษรสีนะคะ พระบรมราโชวาทในปัจจุบันนี้ปรากฏว่าได้มีการใช้ถ้อยคำออกจะจะฟุ่มเฟือยและไม่ตรงกับความหมายอันแท้จริง อยู่เนืองๆทั้งออกเสียงก็ไม่ถูกต้องตามอักขระวิธี ถ้าปล่อยให้เป็นไปดังนี้ ภาษาของเราก็มีแต่ทรุดโทรม ชาติไทยของเรามีภาษาของเราใช้เป็นสิ่งอันประเสริฐอยู่แล้วเป็นมรดกอันมีค่าตกทอดมาถึงเรา ทุกคนจึงมีหน้าที่ที่จะต้องรักษาไว้ อันนี้เป็นของพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระชนกถาธิเบศรนะคะ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะคะ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ คำเป็นอักษรสีที่มีข้อแตกต่างกันนะคะ คำว่าถ้อยคำ ฟุ่มเฟือย แท้จริง เป็นไป ดังนี้ ภาษาเหล่านี้คือคำเป็นค่ะ และกับอักขระ ชาติ ประเสริฐ ตกทอด คำเหล่านี้เป็นคำตายนะคะ คำเป็นค่ะ คำเป็นมีลักษณะดังนี้ คำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในมาตรากอกา เช่น อารี ปลาทู โมโห คำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกลนะคะ เช่นสร้อย กางเกง แมวเหมียวค่ะ คำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น คำว่าอาคำไอ ไอ เอา เช่นคำว่าเครากำไล ใบไม้ค่ะ สำหรับตัวอย่าง คำเป็นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ซออู้ ท่าเรือ เคหา ราตรี หิ่งห้อย โป๊ยเซียนค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ ออมสิน ดาวเทียมไทยคม สำเภา น้ำเต้าหู้นะคะ น้ำเต้าเนาะนะคะ เฝ้าไข้ ลำไยค่ะ ตัวอย่างประโยคที่มีคำเป็นทุกคำนะคะ วันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยในสมัยก่อน ดวงดาวส่องแสงแพรวพราวในยามราตรี เราไม่จำเป็นต้องซื้อของเล่นที่มีราคาแพงค่ะ สำหรับคำตายนะคะคำตายมีลักษณะดังนี้คำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นในมาตรากอกายกเว้นอำไอ ไอ เอา เช่น โต๊ะ กระทะ เอะอะค่ะคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กบแม่กดและแม่กบนะคะ เช่น นักโทษ เข็ดหลาบ เมฆหมอกค่ะ ตัวอย่างคำตายค่ะ โป๊ะ พุ สุริยะ มะกอก วิทยุ สับปะรดค่ะ ตัวอย่างประโยคคำที่มีคำตายนะคะ โปรดเถิดมนุษย์หยุดทำลายโลกกันเสียที นุชเก็บดอกกุหลาบไปปักแจกัน สุนัขเป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก นักเรียนฝึกอ่านคำเป็นคำตายและประโยคพร้อมกันค่ะ คำเป็นนะคะ คู่มือ ไล่เลี่ย จีวร จาวตาน อารี งมงาย คุณธรรม แน่นแฟ้น รุ่งอรุณ ไร้เดียงสา คำเป็นคำตายนะคะ ชนก รหัส อิสระ สลัดผัก เคล็ดลับ ปฏิรูป พิภพ ประดิษฐ์ มัธยัสถ์ เศวตฉัตรค่ะ พี่น้องคู่นี้มีความสูงไล่เลี่ยกัน คำว่าไล่เลี่ยซึ่งหมายถึงพอๆกันสูสีกัน ความรักในครอบครัวที่มีความรักที่แน่นแฟ้น คำว่าแน่นแฟ้นหมายถึงมั่นคงนะคะ เด็กยังไร้เดียงสาต้องมีผู้ใหญ่คอยแนะนำสั่งสอน ไร้เดียงสาหมายถึงไม่รู้ผิดรู้ชอบ ไม่รู้ว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดีค่ะ เราเกิดมาบนพื้นพิภพเดียวกัน ควรช่วยกันรักษาโลกให้มีสวยงาม พิภพหมายถึงโลกนะคะ ลูกๆควรมัธยัสถ์เพื่อให้พ่อแม่เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูก มัธยัสถ์หมายถึงใช้จ่ายอย่างประหยัดค่ะ สรุปความรู้เกี่ยวกับคำเป็นคำตายนะคะ จำแนกตามเสียงสระและเสียงสะกด ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์สำคัญในการผันอักษรค่ะ นักเรียนไปฝึกทำข้อสอบในหน่วยการเรียนรู้นี้เพื่อทดสอบความรู้กันนะคะ แบบพัฒนาทักษะในทำการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เพชฌฆาตข้อใดเขียนสะกดคำจากคำที่อ่าน ที่กำหนดให้ได้ถูกต้องนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำตอบเพียงหนึ่งข้อค่ะ ข้อที่สองค่ะ บาทยะค่ะ ข้อใดเขียนสะกดคำจากคำที่กำหนดให้ได้ถูกต้อง เด็กๆเลือกหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่สามนะคะ อดีตชาติ ข้อใดเขียนสะกดคำจากคำที่กำหนดให้ได้ถูกต้อง เด็กๆเลือกมาหนึ่งคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อใดเขียนสะกดคำได้ถูกต้อง เด็กๆเลือกมาหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่ห้า ข้อใดเขียนสะกดคำได้ถูกต้อง เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องหนึ่งข้อค่ะ ข้อที่หก ข้อใดเขียนสะกดคำได้ถูกต้อง เด็กๆเลือกคำตอบมาหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ครูอธิบายเรื่องคำเป็นคำตายจนนักเรียนหายเคลือบแคลงนะคะ ข้อใดบอกความหมายของคำที่ขีดเส้นใต้ได้ถูกต้อง เด็กๆเลือกมาหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่แปดค่ะ ไทยกับจีนต่างมีมิตรภาพต่อกันมาช้านาน ข้อใดบอกความหมายของคำที่ขีดเส้นใต้ได้ถูกต้อง เด็กๆเลือกมาหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอนเร่งสังวรเบี้ยไว้ใช่ว่าเล่น ข้อใดบอกความหมายของคำที่ขีดเส้นใต้ได้ถูกต้อง เด็กๆเลือกมาหนึ่งคำนะคะ ข้อที่สิบนะคะ จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี ข้อใดบอกความหมายของคำที่ขีดเส้นใต้ได้ถูกต้อง เด็กๆเลือกคำตอบมาหนึ่งข้อนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ให้เด็กๆขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันทีหลังนะคะ บ๊ายบายค่ะ เด็กๆสงสัยสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถสอบถามได้กับ teacher ในไลน์ส่วนตัวนะคะ หรือไลน์กลุ่มก็ได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ